เรียนรู้นายหน้า TikTok กันค่ะ คนที่ผู้ติดตามไม่ครบ หนึ่งพัน คนไปโหลดแอปนี้มาเลยค่ะ สมัครเสร็จแล้วไปที่ตั้งค่าค่ะ แล้วก็ไปกดที่บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงค่ะ ไปที่บัญชี Marketing เสร็จแล้วกดเชื่อมโยงบัญชีใหม่ค่ะ เสร็จแล้วกลับไปที่แอป TikTok เหมือนเดิมค่ะ กดค้างเพื่อคัดลอกชื่อนะ แล้วนำมาวางที่บัญชี TikTok ค่ะ แล้วรอประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงจะมีข้อความเข้าที่กล่องข้อความใน TikTok นะคะ ตอบรับคำขอเชื่อมโยงบัญชี แล้วก็มาที่ตะกร้า TikTok ได้เลยค่ะไปสำหรับคนที่มีผู้ติดตามครบพันคน คนที่มีผู้ติดตามครบพันคนแล้วทำตามนี้เลยค่ะ ตามลูกศรนี้เลยนะ จิ้มเข้าไปในตะกร้านะคะ มันก็จะมีคำว่าสร้างรายได้ง่าย ๆ นะ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วเขาก็จะบอกว่าอนุญาตให้ TikTok ส่งข้อมูลโปรโมทหรือไม่ แล้วก็คลิกว่าอนุญาตนะคะ รับรางวัลการทำงานให้เสร็จสิ้น เขาก็จะมีขั้นตอนต่างๆ แล้วเราก็สร้างบัญชีตรงนี้เลยค่ะ พอสร้างบัญชีเสร็จแล้วเขาจะมีให้กรอกข้อมูลก็กรอกข้อมูลตามที่เขาบอกเลยค่ะ เสร็จแล้วส่งไปนะ ก็รอเขาตอบกลับนะคะทุกคน ก็อันนี้คือการสร้างบัญชีง่ายมากเลยสำหรับคนที่ผู้ติดตามครบพันคนแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็สามารถโพสต์สินค้าได้เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหน ก็สามารถเข้ามาถามกันได้นะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้จะมาตอบให้นะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรก ๆ นะที่เราได้ค่านายหน้านะคะ